คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กและเยาวชนต้องได้รับคำแนะนำจากแม่เท่านั้น
นี่จ๋อม
ค่ะพี่แมน อุ๊ย พี่แมนสุดหล่อมาก
เจ็บมาเหรอ
ใช่ค่ะพี่ จีจีตรงเนี้ย ว้ายมีห่วงใยด้วย
ใครก็เจ็บกันยะ ยังไม่ถึงอย่ารีบอ่านโค้ชซ้อมไง pace น่ะ คุณเป็นไหม cadance น่ะ รู้จักหรือยัง วิ่งโอไซค์หล่อนน่ะ ไม่เกินหรอก โง่หล่อนน่ะยกไปเถอะ
เอ๊ะ ที่พี่แมนพูดเมื่อกี้มันคืออะไรนะ งงงงงง pace มันคืออะไรนะ
โอเคนะครับน้องสอมคือจริงๆเนี่ยเรื่อง pace เนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากเลยเพราะว่า pace เนี่ยหมายถึงความเร็วในการวิ่งในระยะหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งหมายความว่าสมมุติถ้าเกิดเราพูดว่า pace หก แปลว่าในหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราใช้เวลาวิ่งทั้งหมดหกนาทีซึ่งสำหรับน้องจอมเนี่ยพี่เชื่อว่ามันสบายๆอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ แล้ว cadance อะคะ
สำหรับเรื่องของ cadance นะครับอันนี้น้องจอมก็ไม่ต้องเครียดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆจริงๆเพราะว่า cadance เนี่ยหมายถึงระยะการก้าวเท้า การก้าวเท้าเนี่ย เราสามารถดูได้จากในนาฬิกานะครับว่า ในระยะหนึ่งนาทีเนี่ยเราใช้จำนวนก้าวไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่เลยใช่เลย สุดท้ายแล้วค่ะ overstride อะคะคืออะไรเอ่ย
overstride เนี่ยจริงๆมันหมายถึงการที่เวลาเราวิ่งแล้ว เท้าของเราเนี่ยก้าวออกไปเกินกับช่วงเข่าของเราซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการใช้พลังงานที่มันมากกว่าปกติแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยจะทำให้บาดเจ็บได้แต่เท่าที่พี่ดูนะจอมมันไม่มีปัญหาอะไรพี่แม่เนี่ย พูดเกินไป
ขอบคุณนะคะ ชายในฝันนี่ดีที่สุดเลย
ก็จริงๆพี่อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยอย่าโกรธพี่แมนเลยนะครับเพราะว่า เออพี่แมนเขาคงเห็นน้องจอมเนี่ยมีแบบแฟนคลับเยอะเขาก็เลยกลัวที่จะเสียความเป็นตัวแม่ของวงการวิ่งไป จริงๆพี่แมนเขาไม่รู้ว่าตัวแม่จริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้ ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อก็ขอขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปของทาง team beyond แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแสดงเพื่อความสนุก
แสดง ใช่
ของผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อาจจะมีความยากนิดนึงในการโพสท่าจิกตา หรือว่าการ
ใช่ครับ
เสียงตัวแม่ของพี่แมนนะครับ ก็ฝึกกันนานพอสมควร
ฝึกกันแล้วพอสมควร
ใช่
ก็ ติดตามสาระและความบันเทิงได้ที่
ครับลิงก์นี้เลย
ลิงก์นี้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่